ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนดี มีน้ำใจใฝ่ในศีลในธรรมด้วยกันทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังรายการ คติธรรมสอนใจก่อนนอน ในค่ำคืนวันนี้ ในค่ำคืนวันนี้อาตมาก็จะได้นำเสนอเรื่องปริศนาธรรม ข้อที่12ชื่อว่าไม่หยุดไม่ถึงพระ คำว่าไม่หยุดไม่ถึงพระ ก็มีความหมายว่าคำว่าหยุดในที่นี้ได้แก่ การหยุดทำความชั่วเรียกว่าทุจริต3อย่าง คือความประพฤติชั่วทางกายทางวาจาและทางใจ ซึ่งขัดต่อประเพณีและศีลธรรมอันดีงาม เป็นพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อน แก่ตนเองและผู้อื่น ทำให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำนั้นคือ 1. กายทุจริต พฤติกรรมไร้มนุษยธรรม ทำโดยพลังทางกายมีการทรมานสัตว์เบียดเบียนสัตว์ ฆ่าสัตว์ ลักขโมย ถือเอาวัตถุสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ และประพฤติผิดในกามหรือเรียกว่าล่วงประเวณีทางเพศฝืนจารีตนิยมไม่ชอบด้วยกฎหมาย 2. วจีทุจริตคือ พูด ปดโกหกหลอกลวง พูดภาษาไม่สุภาพ พูดคำหยาบคายไร้สมบัติของผู้ดี พูดเท็จหลอกเอาผลประโยชน์ของคนอื่นพูดคำ หยาบเยาะเย้ยเสียดสีพูดส่อเสียดยุยงให้เขาแตกแยกจากกันและพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ ใช้ภาษาพล่อยๆ นะไม่มีคำพูดเกี่ยวกับเรื่องของบุญบาปเรื่องของธรรมเรื่องของวินัยเรื่องของกรรมผลของกรรมเหล่านี้เป็นต้น ซึ่งเป็นคำพูดที่ไม่เหมาะกับบุคคลและสถานที่ สามมโนทุจริตอุปนิสัยใจคอป่าเถื่อนเกิดแต่จิตสำนึก มีความคิดโลภมากเห็นแก่ตัวต้องการอยากได้ของคนอื่นเอามาเป็นของตนเองโดยความไม่ชอบธรรม ความไม่ชอบธรรมในที่นี้ก็หมายถึงไม่ไปซื้อไม่ไปขอยืมไม่ไป ขอเขาเหล่านี้เป็นต้นเรียกว่าความไม่ชอบธรรม มีจิตคิดปองร้ายอาฆาตพยาบาทปองร้ายคนอื่น จองเวร คิดแช่งให้คนอื่นเขาได้รับความเสียหายสูญหายเสื่อม ถูกทำลายถึงความวิบัติเหล่านี้เป็นต้น และมีความเห็นผิดจากคลองคลองธรรม ซึ่งขัดแย้งต่อความจริงฝืนกฎแห่งกรรมกฎของธรรมชาติเช่นเห็นผิดว่าการให้ทานไม่มีผลการรักษาศีลไม่มีผลการอ่อนน้อมถ่อมตนการเชื้อเชิญปฏิสันถานต้อนรับไม่มีผล การบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บูชาบิดามารดาเป็นต้น ไม่มีผลโลกนี้ไม่มีโลกหน้าไม่มีกรรมดีกรรมชั่วที่สัตว์ทั้งหลายกระทำลงไปแล้วไม่มีผล นะสัตว์นรกไม่มี เทวดาไม่มีเป็นต้นพระพุทธเจ้าไม่มีพระอริยสาวกไม่มี นะ หรือมีความเห็นผิดว่าการฆ่าสัตว์ไม่เป็นบาปการลักทรัพย์ไม่เป็นบาปการประพฤติผิดในกามการพูดปดโกหกหลอกลวงพูดส่อเสียดพูดคำหยาบดื่มสุราเมรัยไม่เป็นบาปไม่มีบาปมาถึงตน นะการให้ทานไม่เป็นบุญการรักษาศีลไม่เป็นบุญการบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นต้นไม่เป็นบุญเหล่านี้เขาเรียกว่า มิจฉาทิฏฐินะเป็นมโนทุจริต ท่านสาธุชนทั้งหลาย บัณฑิตนักปราชญ์ได้กล่าวว่าให้หยุดทุจริตทั้งสามนี้จึงจะเข้าถึงพระได้ พระในที่นี้ก็หมายถึงพระพุทธศาสนา เป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนานั้นก็คือพระนิพพานนั่นเอง แต่ผู้จะเข้าถึงพระนิพพานได้นั้นจะต้องหลุดพ้นจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองต่างๆผู้ใดเข้าถึงความสงบสุขอย่างแท้จริงได้ชื่อว่าเข้าถึงพระพุทธศาสนา ผู้ใดประกอบทุจริตประพฤติไม่ ทำตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ละเว้นทำกรรมชั่วบุคคลนั้นชื่อว่าไม่ถึงพระ ผู้หยุดทำความชั่วถึงจะเข้าถึงพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ดังพุทธภาษิตที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ตรัสเอาไว้ว่า เราหยุดแล้วแต่ท่านสิยังไม่หยุด นะ คำว่าหยุดแล้วในที่นี้ก็หมายถึงหยุดทำความชั่วนั่นเอง พุทธภาษิตนี้ พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสแก่ พระ องคุลิมานนั่นเอง ฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายด้วยเหตุผลนี้จึงได้ชื่อว่าไม่หยุดไม่ถึงพระดังนี้เลย ธรรมะในค่ำคืนวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลาอาตมาก็ต้องขอยุติเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านจงเป็นผู้มีแต่ความสุขกายสบายใจมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีสติมีปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเมื่อบุญบารมีของเราท่านทั้งหลายเต็มเปี่ยมแล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร